สวัสดีค่ะ FC ของเจ๊ออนนะคะ วันนี้เจ๊ออน โอ้ยเจ๊ออนยอมรับตรงๆเลยว่า กว่าจะได้เบอร์ปู่วัดป่าอุดรมาเจ๊ออนแบบ สุดแสนแบบสุดๆ โทรไปกี่สายกี่สาย ท่านก็ไม่ว่างเพราะว่า เมื่อที่ผ่านมาท่านให้3ตัวตรงๆเลย แต่สนั่นคนแบบ FC เต็มวัดเลยนะเจ้าค่ะ เลยพอดีพอมารอบนี้เจ๊ออนก็แบบหาช่องทางที่จะแบบพยายามติดต่อท่านให้ได้ท่านแบบ พึ่งมานี้ค่ะ แล้วตอนนี้ท่านพร้อมที่จะให้เจ๊ออนสัมภาษณ์แล้ว ยังไง เดี๋ยว FC ไปฟังด้วยกันนะคะ ถ้ายังไงคนไหนที่เข้ามายังไงเจ๊ออนฝากด้วยเนาะเมตตาเจ๊ออน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเจ๊ออนด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เจ๊ออน ถ้าเจ๊ออนไม่มี FC เจ๊ออนก็เดินไปไม่ได้นะคะยังไงเจ๊ออนฝากช่องใหม่ของเจ๊ออนด้วยเจ๊ออนก็จะพยายามหาสิ่งดีๆมาให้ ช่องของเจ๊ออนแล้วก็ FC ของเจ๊ออนนะคะ
เมื่อเรียกออกเห็นว่า โอ้ยคนหมดประเทศอ่ะพวกเขาเชียงเดียวนี่ ฮัลโหล
ฮัลโหลนมัสการค่ะหลวงพ่อ
โทรมาจากไหนล่ะ
เจ้าค่ะ ปู่นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เจ้าค่ะ โอ้ยหนูติดต่อปู่ไม่ได้เลย
<laughs>
FC ปู่แน่นขนาด
สายหลายสายหลายสายมันมาหลายกูจนเจ็บข้อมาแล้วเนี่ย
โอ้ ย หนูเข้าใจว่าปู่ไม่ได้หยุดได้ยั้งเลย
สายหลายโอ้ยจะสิว่าจังไหนทั้ง ขอมาเป็นแนวทางทั้งกระเจ้ามาทำบุญนั่นมาละ
ใช่เจ้าค่ะ โอ้ยแล้วรอบที่ผ่านมาเจออนก็ไม่ได้แบบ ยังไม่รู้จักปู่ยังไม่มีเบอร์ปู่นะเจ้าค่ะ พอมารอบนี้ ให้เจออนไปกับปู่ด้วยงวดนี้ FC ก็รอเจ้าค่ะรอ
เอาว่าภาษาแกที่เด้อ
เจ้าค่ะ
ผู้กันให้เป็นแนวทางนี่ล่ะมีอยู่ ตัวชุ่มเน้นๆก็มีอยู่สามหางเด้อ
สามหางนะเจ้าค่ะมีอะไรบ้าง
เอาจดลงตัวเลขเด้อ
เจ้าค่ะ
นี่285
85เจ้าค่ะ
285เราลงไป
เจ้าค่ะ
แล้วก็284
284เจ้าค่ะ
แล้วก็282
แล้วก็282เจ้าค่ะ
แล้วก็วันนี้เอาสองตัววันนี้
ค่ะ
04
04เจ้าค่ะ
แล้วก็4224 24ครับ
4224ค่ะ
ครับน้ำ
เจ้าค่ะ
แล้วก็38
แล้วก็38
แล้วก็33นี่ซุ่มในสองตัว
33
วันนี้ตัวกันมาอีกตัวละคุณคู่สองคู่อยู่
อะไรอะไรมั้งเจ้าคะ
ตัวจะเป็นตัวกันมัน083
ค่ะ
แล้วก็833มาสั่น เป็นตัวกันไว้
เจ้าค่ะ
มันเป็นจากออกมันจนออกจากเบอร์โทรศัพท์เรามันฝันเกี่ยวโทรศัพท์อีกว่าท่าน
บอเหรอเจ้าคะแล้วปู่มั่นใจตัวไหนมั้ง
ก็เลยมีศูนย์
แล้วปู่
ข้างหน้าเห็นไหมอยู่ข้างหน้ามันเป็นข้างหน้าข้าง061นะมันเป็น083มันน่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็เอา833นั่นน่ะนี่แหละเพิ่นเลยว่าเอาฝันเกี่ยวโทรศัพท์อีกอยู่เอาเลยเอาไว้นำอีก
อ๋อเจ้าค่ะแล้วปู่รักตัวไหนมากแล้วปู่รักตัวไหนมาก
เหมือนทั้งหมดทั้งมวลก็มีตัวนี้ละ
เหรอเจ้าคะแล้วปู่รักตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ผู้ชอบมัน284กับ42
สอง284
กับ42
แล้วก็42นะคะ
ตัวผู้ชอบส่วนตัวได้นี่แต่ว่าเฮากับพิจารณาเบิ่งมันมีเขามีรุดบ่กะแต่ว่าก็มันเป็นหลายตัวเฮากับพิจารณาเบิ่งมันกับผู้ฝันดีดอกฝันมาเห็นป้าเขาก็เรียกเขาแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าจักตัวใดอ่ะนะ
เจ้าค่ะ
อยู่ในม้วนนี่ล่ะ
เจ้าค่ะ
เขาอีกม้วนนี่ก็เลย แต่ว่าผู้เห็นป้าเขานะผู้ไปลบอยู่ในป้าเขาผู้ฝันไปเห็นป้าเขาแต่เขาเห็นป้าเขามันกับเขานะว่างั้นผู้ก็ฝันมาเดี๋ยวเขาเส้นกองเน่
เข้าแน่นอน อ๋อเหรอคะเจ้าค่ะ
เอาเขาเส้นกองสองกองกับเขาทั้งบนทั้งล่างนี่
อ๋อโอ้ยติดต่อปู่ยากมาก
บ่ไปยากบ่ยากเพราะว่ามันเป็นแต่ว่าขันสายบ้างผู้กันเลยรับให้นะ
FC เจ้าค่ะ
โดยมากมันสายหลายมันต้องเฮากับคนดูเอา
เจ้าค่ะเพราะว่าเขาไปถ่ายทำปู่กันที่วัดเลยโดยตรงเนาะแล้วแต่เจออนได้โทรเอาไงก็เลยแบบ
ก็บ่เป็นหยังดอกเฮาอยู่ไกลเฮาก็โทรเอาก็ได้ผู้ก็ให้คือเก่าหั่นล่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้ยขอกราบพระคุณปู่มากๆขอกราบพระ
มากันน้ำมันค่าน้ำมันก็แพง ค่าน้ำมันก็แพงมันก็ไกลนำ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็หาเที่ยนั่นก็กันยังมีโอกาสมาหาปู่ก็ยังค่อยมาก็ได้ดอกเพราะว่าปู่ก็สิบอกเส้นทางมา
เจ้าค่ะแล้วโค้งสุดท้ายนี่มันจะมีใหม่ไหมเจ้าค่ะปู่
แต่รอเบิ่งอีกทีหนึงพระเจ้าปู่นี่มีฝันเพิ่มวันที่ หนึ่งอาจจะเน้นให้อยู่
อ๋ออ๋อเจ้าค่ะเดี๋ยววันที่1ตอนเช้า
ก็ต้องรออีกนิดนึงนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะโอเคถ้ายังไง เจออ่อนจะโทรหาปู่โค้งสุดท้ายเลยนะเจ้าค่ะ
รอคงสุดท้ายอีกทีนึงก็ได้
เจ้าค่ะ อืม แล้วตอนนี้ปู่ทำไมอยู่ฉันเสร็จแล้วเจ้าค่ะ
ผู้กันนั่นแหละสันเพชรกับผู้กันสิมี มื้อนี้มันเป็น เมื่อลงอุโบสถผู้กับจักน้อยเนี่ยผู้ก็จะลงอุโบสถนะ
อ๋อเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ลงปรงอาบัติมื้อนี้ก็เลยเมื่อลงปรง
อืม
ลงอุโบสถมื้อนี้
ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยมั้งเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นของกิจของสงฆ์นะก็ต้องเฮ็ดเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องมี ตั้งเสียงละครั้งละปู่ทำนี่เด้อ
อ๋อค่ะ ปู่นมัส
ปู่
ขอขอบ
บ่มีเวลาคุยนำแล้วนะปู่ก็จะได้ปิดเชียงมานี่ บ่
ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะปู่
เขาอุโบสถต้องปิดเชียงเด้
เจ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลบเสียงรบกวนบ่ได้ขึ้นทั้งโบสถ์นะ
เจ้าค่ะโอ้ยขอบคุณมาก
ถ้ามีน้อยพอดีได้เวลาพอดีเด้อ
เจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะ
มีโชคมีหมานน้ำปูทั้ง FC เอฟบินเด้อ
สาธุค่ะ
เอาได้จับเงินแสนเงินล้านวันที่หนึ่งให้ได้เฮหมดประเทศเด้อ
เอ๊ะ ค่ะขอให้ FC ของเจออนปังๆค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณมากครับปู่ขอบคุณมากค่ะ
เจริญพร
ค่ะค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เจ้าค่ะ FC เจออนก็ได้รับฟังแล้วนะคะโอ้ย ดูสิคะ เวลาก็จวนแจดูสิคะระฆังตีพักยกเลยดูสิ ปู่ก็ต้องขึ้นโบสถ์นะคะพอดีเป็นเจออนก็ได้มีโอกาสบุญวาสนาได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ปู่มาให้ FC ทุกๆคนโอ้ยเจออนดีใจมาก พูดแบบใจเต้นตึกๆเลยแบบเจออนอยากให้ FC ของเจออน ปังๆทุกคนนะคะอยากให้ อยาก มีคอมเมนต์ว่าโอ้ยดีใจนะอะไรเงี้ยเจออนก็มีความสุข FC มีความสุขเจออนก็มีความสุขแต่สิ่งสำคัญเลยจะขาดไม่ได้เลยเจออนก็ฝากช่องด้วยเมตตาเจออนเจออนก็อยากเดินสายนี้นะคะยังไง ขอให้ FC เจออนฝากเนื้อฝากตัวกับ FC ทุกคนด้วย มาย้ำเลขนะคะที่ปู่ให้ไว้นะคะก็มี285 284 282แล้วก็083 833นะคะมี2ตัวก็04 42 24 38แล้วก็33เลขที่ปู่รักเลย ก็284แล้วก็42 FC คนไหนที่รักหรือชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะเจออนก็ หวังว่าเป็นเพียงแนวทางให้ FC ของเจออนทุกๆคนนะคะถ้ายังไงก็ขอให้แล้ววันโค้งสุดท้ายวันหวยออกเจออนจะติดต่ออีกแล้วเราค่อยมาฟังกันอีกนะคะขอขอบคุณมากนะคะ FC เจออน เจออนรัก FC ของเจออนนะคะขอบคุณค่ะ